ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพามาเพาะต้นกล้าสลัด นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมีฟองน้ำครับ เพาะต้นกล้าสลัดบนฟองน้ำฟองน้ำอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟองน้ำที่เอาไว้ฉาบปูนนะครับ เออของผมหนาประมาณ หกหุนนะครับยังไม่ถึงนิ้ว แต่ส่วนมากเขาจะใช้ นิ้วคูณนิ้วนะครับ จะใช้ความหนาหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ผ่า ผ่าให้เป็นช่องเป็นตาราง ตารางนิ้วนะครับ แบบนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ ทำฟองน้ำให้เปียกน้ำนะครับผม เราก็จะเอาฟองน้ำ มาขยำน้ำให้ให้น้ำมันเข้าซึมเข้าข้างในนะครับ ให้มันอมน้ำก็จะประมาณนี้นะครับไม่ต้องบีบออก ก็ เสร็จเอาเมล็ดพันธุ์ลงฟองน้ำกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันผมก็เตรียมเมล็ดพันธุ์ผักสลัดไว้แล้วนะครับ เราจะปลูกประมาณยี่สิบห้าต้น วิธีการเอาลงเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟันแตะ แตะที่เมล็ดแล้วก็มา หยอดหยอดลงใส่ ฟองน้ำนะครับ หนึ่งฟองน้ำต่อหนึ่ง เมล็ดนะ เห็นหรือเปล่าครับ เราซูมดูใกล้ๆ โอเคครับ หยอดไม่ต้องหยอดลงลึกนะครับ เอาไว้ด้านบนก็พอ ก็เอาเมล็ดลงเสร็จสิ้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเก็บไว้ที่มืดนะครับ